สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็นั่งอยู่ในเฮือนเนาะพี่น้องเอาผลมาพบมาพ้อกันกับสาวพรในยามค่ำๆเนาะอันนี้ก็เกือบๆสองทุ่มแล้วพี่น้องทุ่มกว่าๆเนาะ มื้อนี้ก็ อัน ตะบิดก็ กำลังค้นเครื่องไปนอนเฮือนนั่นแม่น้องแพรวว่าสิไปเผานอนเผากันพี่น้อง น้องมิกกี้เพิ่นฮ้อนเฮือนเพิ่นทางในเฮือนเนาะอบแฮงฮ้อนไห้อีหลีลองเลยย้ายกลับขึ้นมาเลยพี่น้องเดี๋ยวที่ว่าฟังเนาะแต่ก็ มื้อนี้ก็สิมาขอบคุณพ่อลุงทางมหาสารคามคือเก่าผู้เพิ่นคอยช่วยเหลืออัน ครอบครัวของเฮาโดยตลอดแหละเนาะก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเอ๋ยที่ส่งเงินมาให้ก็ขอให้พ่อลุงอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงขอให้พบแต่ความสุขความเจริญเด้อขอให้ทุกๆคนในครอบครัวพ่อลุงก็อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อให้ลูกหลานมาสำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนไปเป็นล้านๆเท่าเด้อกะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้เป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาทเนาะแล้วก็ ให้ข่อย สามพัน แล้วก็ให้วันเกิดน้องแพรวเนาะวันเกิดน้องแพรววันวันที่แปดพี่น้อง วันที่แปดเดือนเก้าอันนี้วันที่ห้าเนาะเพิ่นก็ให้วันเกิดน้องแพรวพันหนึ่งไปดีข่อยก็สิไปให้น้องแพรวอยู่เพิ่น ผู้แหละพี่น้องเพิ่นก็อยู่เฝ้าน้องเพิ่นผู้แหละเนาะกะมื้อนี้กะแม่น้องแพรวก็อยู่ไผเป็นคืนแรกเนาะเฮาก็มาวังอยู่ไผวัง วังบ่ายๆใกล้จะค่ำนี่แหละเพิ่นสิพาไปเบิ่งคนน้อยอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปถามน้องแพรวว่าดีใจบ่ได้น้องเพิ่นสินอนเผาน้องบ่หรือจั่งใดเนาะพี่น้อง กะพู้นแหละไปลิ้นอยู่ผู้ไปดีจังซี่ ไปลิ้นสักเฮิงเติบแล้วจังสิมาหาอาบน้ำนอนเนาะ แล้วก็ตะบิด <laughs> คนเครื่องไปว่าสิพามิวกี้ไปนอนมันแบบ ให้ดิรอแม่ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ฮุบคืนมาอีกพี่น้องเลยฮุบเครื่องไปจนเบิดเลยเนาะโอเคพี่น้องว่าระยะห่างกะพู้นแหละเอาเงินไปให้เพิ่นอยู่พุ่นพู้นแหละเนาะเอามาภายในเรือนถ้าอยู่มุงนี้หาเย็นพี่น้องเอ้ย บ่ฮ้อน
คืนแล้วบ่นอน
นี่เด
บ่นอนดอก้
หืม
เขาขอไป
นี่เด้
โอ้
บ่มีดอก
มันผิด
อยู่นี่ค่ะบ่ฮ้อนปานใดพี่น้องตอนพาอันน้องมิวกี้เขามานอนครั้งแรกค่ะอยู่ปูนลังตัวน่ะโคตรเอ้าเลยลังตัวน่ะ
บ่คะแนนมันมีมัน ยางมันหายแล้ว
พอลืมบ่พอลืมบ่ติ๊กน้ำดอก
สบายดีพี่น้อง
ลืมติดน้ำเดี๋ยวสิเหี่ยวมึงอะ
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี
เยื่องมึงอย่างนั้นนะ
ตอนนั้นเขาสั่น
นี่นี่นี่
มันเป็นอย่างหมด
นี่มันไต่ขึ้นได้ดินี่เสาขึ้นดี มีชอบขีด้
โอ
อยู่
มัน
เนาะเอา
ไพวันแรกพี่น้องคืนแรก
แม่นแล้วมันเก็บซอกอย่างนี้แหละ เห็ดเข้าเหี่ยลงนี่บ่จักเลย
ตะบิดนี่ข้าตั้งอู่มันเข้าหลังบ้านบ่ได้ก็เลยเอาเข้าประตูใหญ่ เขาสิไปนอนข้างหลังพี่น้องก็ไปบ่ได้ประตูหลังบ้านมันแคบเนาะขาตั้งอู่มันกว้างก็เลยนอนหมองนี้ปูสาดปูหยังคนเครื่องมาเรียบร้อย มิวกี้ให้นี่เข้ามาในเฮือนนี่ฟันอยู่เตาอบข้างนี่กลางเว้นมันแดด โหเว้าก็เสียงดังก้องแฮงเฮือนเฮือนมันแดดอะผัดซีเฮือนมันแบบซีมันฮ้อนนะพี่น้องมันฮ้อนตัวนี้ค่ะบัดมาหลังลงมานี่ผัดบ่ฮ้อนติดฟ้าคือกันแต่ก็บ่ฮ้อนเนาะธรรมดา
อย่าไปติดขนมนางเด้อ
อันนี้ก็สิเป็น
โอ้มันมันตามไปได้ห่า
แม่ย่าของน้องพลอยใสแหละเนาะ
เออเขาเสียพร
ป้าของน้องพลอยใสหรือว่าญาติทางพ่อเพิ่นนั่นแหละพี่น้องก็มาเนาะ เข้าไปเบิ่งคนน้อยอยู่ใน
เตียงได้เอง
ห้องก่อนพี่น้องเอ้ย
เตียง
นี่ดีกะก่อนจะเบิ่งคนน้อยเอาเงินให้น้องแพรวกัน
จะไปใน
น้องแพรวพ่อลุงก่อนทางมหาสารคามฝากมาให้วันเกิดขอบคุณพ่อลุงนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้น้องแพรน้องแพรก็ดีใจหลายๆนะพี่น้อง ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีเด้อขอให้ให้น้องแพรก็ ให้ให้น้องแพรมาสำได้ก็ให้ได้ก็ไปเป็นล้านล้านหมื่นหมื่นเท่าเลยพี่น้อง
น้องแพรวก็ดีใจหลายเก็บเก็บไว้ดีๆเด้อเฮ็ดเหี้ยเด้อ
เออ
สิซื้อหยังกินวันเกิด
อันห้ามันก็หอมแล้ว
เขาบอกกิน
ตัวไปทางนั้นแล้วเด้อ
หึ
เขาบอกกินดอกเค้ก
บ่กินเค้ก
อันนี้ก็ยังกินหมอก
บัดนี้ก็สิมาถามความรู้สึกน้องแพรวเลยเนาะเป็นอะไรน้องแพรวได้น้องดีใจแฮงบ่
ดีใจ
เจ้าหากิน
ดีใจ
ในคิวนี่
แพงน้องแฮงทำใดได้เดี๋ยวนี้
แล้วกินอยู่กับกินแล้ว
โอ้หักษาแพ
บ่ได้นอนเผาน้องบ่มื้อนี้
ไปมันเวลาอัน
คือบ่นอนเผาน้องค่ะ
ตากินหัก
นอนบ่หลับ
แกแดงกินบ่ได้คง
เพื่อนแม่เพิ่นเพิ่นบ่นอนนะพี่น้องจังได๋ก็บ่นอนแบบว่าเพิ่นบ่เคยนอนมีแต่นอนแต่เฮือนเฮือนหลังเก่าเฮือนใหม่กับอัน เสาแพนพู้นเนาะ จริงก็มานอนนี่เผาน้องสบายสบายคักเลย
มามา
ก็สะดวกสบายห้องน้ำก็อยู่ในโตแต่เพิ่นก็บ่นอนเนาะ <laughs> บัดนี้ก็มาเบิ่งคนน้อย ก็สิเสียงแซวๆหน่อยเด้อพี่น้อง มาเบิ่งคนน้อย น้องพลอยใสพี่น้อง
ใส่บ่
นอนแต่เฮิงเลยได้นี่เนาะแพรว
ไข่
ถุงมือใหม่เพิ่นก็มีแต่ว่าอัน เพิ่นใส่เบิดเลยบ่ทันได้ซักเนาะมันบ่ทันได้แห้งก็เลยอัน ใส่ถุงมือเก่ามิวกี้พี่น้องเอ้ยมิวกี้ใส่จนแหลกเร็วหมดเลย
น้อง
พลอยใส่มาใส่ก่อน
มาเด้
เออเมื่อกี้นอนหรือติ
นี่อึกกระทึก
มาสิ
อีหลาน้อยนอนอยู่
ลาน
มีคิ้วเลยพี่น้องเอ้ยมิวกี้หาบ่ได้มีคิ้วได้
คิวแดง
เฮาก็สิเห็นคิ้วแหน่เดี๋ยวนี้ก็ยังแดงๆโอ้ตื่นตื่น อันนี้เฮ็ดตั้งแต่ยังน้อยๆโลดเนาะผมเพิ่นก็ดกดำได้ กับผมมิวกี้ตอนออกใหม่ภายหลายค่ะ ส่ำกันกู ส่ำกันกับผมมิวกี้ตอนยังน้อยนะ เบิ่งหน้าออกดูมอนกวบกวบไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เอ้ยบ่อิ่มดอก
ตัวสินอนเบิ่งได้สะเบะมื้อแลงอะ
จักแล้ว
เอานอนในนี่เลย
แม่
แม่น้องแพรวเพิ่นไปเข้าห้องน้ำเนาะ
โอ้โอ้โอ้มามา
มาพี่มาพี่
คำอยู่มุงนี้ผัดบ่ฮ้อนปานใดพี่น้องหลังตัวน่ะโอ้
บ่น้ำฮ้อนได้ตัวนี้
ยโคตรฮ้อนเลย
จกนี่บอกว่าให้หยา
เอาไข่ลงมาตั้งก็นอนนี่แหละนี่
ข้อยว่าน่าจะเป็นเพราะสีเฮือนเนาะ
แม่ว่ากูก็นอนนี่แล้ว
ทางนี้ก็แดดส่องคือกันแต่ก็ก็บ่ฮ้อนส่ำตัวนั้น
มันสิตีหัวไฟบาด
ตัวนั้นฮ้อนอะบ่ให้มิวกี้ให้ก็บ่ติเนาะ
จ้าสิบาทมือ
เยี่ยม
เพิ่นก็มา
เก่งเก่งฮะ
เบิ่งเนาะ
อย่าลงมามา
มาเบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นก็พากันเมือแล้วพี่น้องเอ้ยเดิกๆเติบจังหน่อย
อย่าเอะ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 
ก็สิเสียงดังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอะเอะโอ้ยหงอเด้มันจะหาย
ตาซังค่ะคนน้อยเพิ่นน่ะ
บอกโคตรน้ำนมบอกเอาหา
ให้โทรแม่มันหัวโลด
กำลังย่างจิจะ
พอดีแล้วสิหย่อนหอดแขน
มิวกี้ใหญ่ส่ำนั้นคือสิไคแหน่พี่น้องเอ้ยก็บ่ไคปานใดดอกเนาะก็ยังดื้ออยู่นะพี่น้อง
เดี๋ยวกินน้ำห้อนก่อนนี่
เขาไปกินของเพลง เขาสาวไปยังไปกิน
เอาเงินแม่เอาใหายได้จ้ะ
ตีสี่
เป็นได้บ่าวลาวดีใจแฮงบ่
สวัสดีพี่น้อง
ลูกน้อยคลอดออกมาแล้ว
ดีใจพี่น้องดีใจแฮง
เพิ่นแฮงว่าเอ้ยจักมื้อใดสิออกมื้อใดสิออกพี่น้องออกมาแล้วบัดนี้
มันนี่มีแต่
หน่อยแม่กินน้ำ
สินอนเดึกแล้วบัดนี้เบิ่งเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
วายเป็นเป็นคนหิวนอนอีกแล้วบัดนี้
อืม
<laughs> พอปันข่อยก็บ่จอนอีกแล้วบัดนี้
โอ้ม โอ้เมื่อคืนนี่ตีสาม
เฮ็ดหยังติซ้ำนอน
นอนบ่หลับ
เออ
ระวังเด้อข่อยมีเด้อ
ได้เบิ่งเพิ่นเลย เด้เพิ่นดูนะนะอืม
เอาข้าวเต้าอยู่พี่น้องเอ้ย
จะไปกินอยู่ดอก
เมื่อกี้อืม
คำได้กินอยู่กับบ่พาให้กินตัวนั้นนะ
ปลุกเอาและนอนถึง
ปลุกเอา
ปลุกได้พี่น้องเอ้ยนอนบอกเฮิง
เพิ่นนอนอีหลีเด้นอนอีหลีรอจังปลุกเพิ่น
เอาแล้วเอาไว้ให้เองเด้อห่าน
สามสี่ทุ่มพอแล้วมันจะใส่
อืม
ตื่นมาอาละวาด
อืม
นอนอีกทีกับหนึ่งสองสาม
คือมิวกี้ตอนยังน้อยเนาะผู้แลบัดผู้ใหญ่สินอนเนาะตื่น
บ่ปลุกมันก็บ่ลุกได้
ต้องปลุกกินนมมันเฮิงเกินไปแล้วก็เอามาดูดนมปลุกดูดนม
คือสิออกดีกว่าเมื่อคืนนี้อยู่
เอ้ยมื้อนี้กินน้ำร้อนมันก็ดีกว่าแหล้ว
เมื่อคืนนี้
อย่างกระดูดดู
บ่ปานใดเมื่อคืน
เริ่มเจิดลอยมือได้ก่อนเดือนแล้ว
ได้กินอยู่ดอกเล็กน้อย
อืม
ยังบอกกินน้ำหอมไม่ได้เสียอ๋อ
เออ
มีได้ออกได้
ว่าออกแต่น้ำนมอันสีเหลืองหั้นแหละไอ้
เออ
อืม
สีอันอันน้ำนมอัน
ข้อยผัดตอนอยู่โรงหมอก็น้ำนมเหลืองก็ฮอดบ่มีพี่น้องตอนนั้นตอนมื้อได้เนาะมื้อคลอดค่ะ
ยาเด้ หลับอีกแล้ว
ให้ลูกดูดนมก็ฮอดบ่มีอิหยังออกมา
เรียกมาไปในรถ
พอมาอยู่ไผก็สองมื้อสามมื้อก็ยังบ่มีน้ำนมก็เลยให้กินนมอันนั้นตั้งแต่มื้อคลอดเนาะเพราะเพิ่นให้อยากนมแล้วก็ติดขวดเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้ฮอดฮอดบ่ดูดซ้ำเดี๋ยวนี้
กินลูกกิน อยากกินกิน
ได้จุบเลย
บ่ดูดแล้วน้ำนมมันก็หายไปหายไปจนบ่มีน้ำนมเลยเดี๋ยวนี้
แต่ว่าตัวนั้น
บอตัวนอนแล้ว
คนน้อย
ฮ้อนอะไรหรอ
มิวกี้ก็ส่ำนี้แหละแต่เก่าเนาะพี่น้อง
ไข่แพง
ฮ้อน
เปิดสิใหญ่
ใหญ่หอดจำเดือนเนาะ
ให้เป็นดูดิ
อ่ะ เปิดสิฮอดสามสี่เดือนเมื่อยแฮง
ดูดูดู
เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย
อืม
เพื่อสิได้สามสี่เดือนคือว่าบ่ได้เฮิงแต่ว่า
คำบ่เหี่ยวนี่มาเลยนะ
มันเมื่อยเนาะเพื่อสิฮอดสำหรับคนเลี้ยงลูก
คำคำกระโตบ่เหี่ยวหันมาเลย คือลูกอีจานี่อีนิว
ตูม
คำมันเหี่ยวเลยนานไหม
มัน มันเหี่ยวเลยนอน แห้งมันแต่ว่าผิวมันจะแห้งนะ คือกัน
ฟ้าโตตีนยาวขลาดอยู่
อืม
ป๊อนิ้วก็ยาวยาวเลย
เนาะเพียงกะเลยฉีดเปิดฮะ
เออเพียงเพิ่นว่าป้าได้แนวพอเออ
เลื่อนน้อยเดียวนะ
อืมเบิ่งเด้อพี่น้อง
ตีนอีนางตัวนั้นมันบ่ได้ยาวตัวนี้นะ
บ่ได้ยาวส่ำนี้อันนี้ยาวแฮงอีหลีนี่
อืม กำโลดบ่ให้มัน
อืม
เหวอ
นิ้วก็บ่ได้ยาวว่าสิได้น่ะเว้ยธรรมดาตีนหายาวอยู่แต่นิ้วบ่ได้ยาวนะบ่ได้ยาวขนาดนี้อันยาวแฮงอีหลีนี่ฮะ
อืม
ยาวอย่าง
ว้า ตะ
ตีนยาวมือยาว
<laughs> มิวกี้ผัดบ่ได้ยาวขนาดนี้มือตีนยาวอยู่หั่น
สูงเองแล้ว นอนอะไรรอแล้วอ่อน
โอ้ยร้อนอ้าวพี่น้อง
นอนกระยามัน
อยู่หลังนี่ก็
เออเมื่อไรเด้อบาทนี่
ร้อนธรรมดา
เด้อเมื่อ
โอเคโอเค เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมาใหม่
ตะบิดคำคำบ่ค่าค่าตั้งโอว่าสิพาเพิ่นมานอนห้องนี้นอนนำคนน้อยเนาะว่าใกล้ๆกันนี่ มันอันนี้มันแคบเข้าบ่ได้ ก็เลยบ่ได้เอามา นอนอยู่ผู้มันร้อนให้อีกพี่น้องเอ้ย คนน้อยก็ทากลางคืนให้อยากนมกับผู้แล
นอน เย็นแล้วบ่
ชงนมให้มิวกี้ผู้แลให้กิน
มันกินจิ้นกินไข่พู้นแหละ
ดังเพิ่นโด่งเลยพี่น้อง
กินได้
มิวกี้ยังน้อยดังแป๊
อืมอืมอืมอ่ะสองแสนจ้ะ
แป๊กว่านี้อีก หัดไข้เนี่ยอยู่ในในเฮือนพี่น้องบ่เป็นตาย้านเนาะ
สะดวกแน่พี่น้องแบบบ่ยาก
สะดวกสบายห้องน้ำก็ใกล้ๆนี่
มองหน้ามันจะใกล้
กินหม้อนี่เบิดก็คือสิ
นอนแล้วกินหม้อแล้วบัดโอ้ยเผื่อเบิดก็บ่ได้นอน กลางเว้นก็เปิดออกกลางคืนก็ปิดไว้ซะเนาะ ก็สะดวกสบายบ่เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยไผก็สว่างไสว ดีอีหลีบ่
ดีเลยนะ
ขวดละเท่าไหร่ สามพัน บ่
สุดละห้าพันบาท
ป๊า
จ้ะ
ชุดหนึ่งมันกินเฮิงปานใดวะ
แค่เช้ามือสิบมือหัวของได้
เออก็ซ้ำอยู่ไผกว่าอยู่ไผอีกเนาะชุดหนึ่งก็คุ้ม
คุณเจ้าบ่
เด้
อุ อุกินน้ำ ให้อุกินน้ำ
<laughs>
โอ้
เอาก้นมันไม่ขี้กระลุยเผื่อหาเอาเพิ่นเฮาทิ่ม ก้นมัน
กินไม่เจอแล้วก็อยู่ไปจำๆหน้าท้องมันลง
เอออยู่ไผนี่
ขนาดแม่ ขนาดแม่ยังรู้สึกว่ามันไข้ไหนได้
อยู่ไผนี่ดีอย่างหนึ่งหน้าท้องเฮามันเฮามีบเด้มันก็ดีคำอยู่เย็นบัด
มันคือมีอันกลมๆดินไปดินมาเนาะ
เออ อยู่ใหม่ๆเป็นอันนั้น มีบอันมาแต่โรงพยาบาลมีบครั้งแรกนี่ก็หมุนไปหมุนมาในท้องนี่ก็เว้ย
หมุนเนี่ยค่ะเขาหมุนสื่อใครอยู่ กูหันละ ลังเถื่อลูกหนึ่ง เจ็บหมุนละเจ็บ
ตอนมีบหาได้ตอนถึกฮ้อนหา
อืม
อันนี้เขาเขาเอิ้นอัน
ได้
อืม
นั้นเขาเอิ้นมันลูกมันปั้น
อืม
อันนี้บ่ได้เจ็บมันคือว่ามีแนวหมุนอยู่ในท้องนี่แหละ
อันนี้เจ็บได้นี่
อะไรติ
อืมบางเถื่อเจ็บนี่เจ็บเทื่อสิได้ลูก
เออคือเป็นอันนั้นน่ะ
ปั้นเขาเอิ้นมันลูกมันปั้นเพราะลูกออกมันปั้น
ตอนคลอดลูกใหม่พอลายมือไปผัดบ่เว้นได้นี่ เป็นแต่มือทบิดเฮามามีบใส่ไผ่มันถึกอุ่นๆหน้าท้องเขาเลยคือว่าคือลำไส้เลยหมุนอยู่ในท้องนี่แหละ
จังไหนหลับเลย
รับแล้วจังสิรับเฮิงไปแล้วเดี๋ยวก็ตื่น ว่าสิมาเผาเอื้อยบ่ได้เผาเอื้อยจะไม่น้อง <laughs> ฮุบคืนไปอีกให้กันเล็ดกันเล็ด
นายจ้อยเพิ่นบ่มาบ่มามื้อนี้
อยู่นอนละ ก็ประมาณนี้เนาะบนเพิ่นอยู่ไปเลยพี่น้องก็บ่ฮู้เพิ่นสิอยู่จักมื้อเนาะ
อยู่จังมื้อ
ก็สะดวกแน่ห้องน้ำ
ว่าง่ายๆกะ หน้าท้องลงนั่นแหละ ลงแน่
แต่ซุมื้อนี่ก็เจ้าอยู่กำเย็นหลายพี่น้องบางคนก็อยู่ไฟบ่ได้ได้แค่มื้อหนึ่งสองมื้อก็
ดีเลยที่แบบหมอกเย็นนะนะ
ออกไปอยู่กำเย็น ฝนหักไหม้
อีเอว้าว
กินแล้วก็ฝนอาบพี่น้องเอ้ยอยู่กำเย็นค่ะแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือหน้า
แง่ ท่อนซำได้น่ะอันเดียว
ช่องอัน
ท้องมันปุ้งเนาะเฮาอยู่ไฟสามารถเฮามีบได้
เออ
มีบหน้าท้องสิแบนๆเนี่ย คือข่อยว่าเรามีบได้บ่เฮิงพี่น้องคราวเดียวนึงอยากลุก
ลูกก็แป๊บเดียวรับแหละ
ไผ
นะ
ดูดนมคราวเดียวนึงบ่ทันสิได้รับปะแล้วไหม
ทางเดียว ได้ไล่อึดแล้ว
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตื่นไหม อย่ามันบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวก็ตื่นหิวละ
มันเด่นมันเริ่มมีแล้วได้นำนมมันดิ
เริ่มออกแล้ว
มันดูด
จะได้หู
ตื่นมาพอดีแทบดูดเบื้องนั้น
คือข่อยหาสองมื้อสามมื้อยังสมอยอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่โรงหมอบ่มีฮอดน้ำนมเหลือง
อันนี้มีรถได้
อืม
อัน
อันหาน้ำนมเหลืองเฮาบ่มีเบะ
ยาแล้วก็หมอ
บีบก็บ่ได้ออกแห้งไปเลย
หมอว่าให้ลูกจะกินนมโลดหมอมาบีบเบิ่งอันเด่นให้มันกินโลดเรื่องมาสิ
น้ำนมเหลืองแหละดีจ้ะ
หมอก็จับบีบแล้วได้ปวดบอก
<laughs>
ผู้หญิง
อืม หลายได้หลายเลย
หมอฮะ
เออ เขาอุ่นได้ก็ได้แต่ต้องฮ้อนแฮง
ทำได้ส่ำหนึ่งก็ได้
แบบคล้ายๆว่า คือมันมาตัดอันเลือดเขาให้กล้ามเนี่ยนะ
อืม อยู่พอดีงามเลยอยู่ฮ้อนแล้วก็พอดีแล้ว โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ข่อยก็สิไปหาอาบน้ำอาบในก่อนเนาะมิวกี้ก็ให้อยู่พี่น้องเอ้ยยากซาเนาะ ก็บ่ได้มานอนเผาเพิ่นซำเนาะแต่ปิดก็ว่าสิพากันมานอนแหละ ก็คล้ายแน่แต่อยู่เฮือนเนาะ
มันฮ้อน
แม่ก็สินอนในห้องกับหลานน้อยกับบ่าวลาวก็สินอนแถวนี้ใกล้ๆกับเอื้อยเนาะ กลางคืนก็สิพู้นแหละเพิ่นก็สินอนพักผ่อนแล้วก็ตื่นมาจั่งสิลุกกินน้ำร้อน
แล้วก็น้าไผ่เพิ่นจักมาบ่มามื้อนี้เพิ่นก็มาเพิ่นก็บ่มา
น้าไผ่เพิ่นก็
อยู่นอนเด้
หิวนอนมื้อนี้บ่ฮู้สิมาหรือบ่มื้อมามื้อบ่แหละแต่มื้อนี้บ่ฮู้สิมาหรือบ่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อลุงหลายๆเด้อขอบบุญขอบคุณทุกคนนำเนาะที่ติดตามรับชมไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อ แม่น สบายดีพี่น้อง